ชาวอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ร่วมกันนะคะทำความสะอาดตลาดครั้งใหญ่ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าในเขตเทศบาล โคกสำโรงอำเภอขออภัยค่ะจังหวัดลพบุรีพร้อมใจช่วยกันปิดตลาดโคกสำโรงนะคะในการร่วมกันทำความสะอาด กวาดล้างพื้นถนนบริเวณรอบตลาด โดยพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อเป็นการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะที่มาใช้บริการ โดยก่อนปิดตลาดนะคะได้มีการประชาสัมพันธ์ค่ะให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้าก่อนที่จะปิด เพื่อให้ประชาชนมีการซื้ออาหารเก็บไว้รับประทานในช่วงที่ตลาดปิด สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเขตอำเภอโคกสำโรงยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังพบผู้ป่วยรายใหม่อย่างต่อเนื่อง จึงได้ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันของโรคของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ